สวัสดีครับผม IkNew นะฮะ อยู่กับคุณชื่ออะไรดีนะ
อานนท์ครับ
อานนท์นะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมสนุกสนุกฮะ ก็คือ จะเล่นสไนหนึ่งนัดเท่านั้นอ่ะ มากดกันเลยดีกว่า จะได้ดู มา มามามา
เพราะว่านี้มันคลิปสไน1นัดเอาวะ
เอาเดมาเด เราอยู่ฝั่งนี้ นายไปฝั่งนู้น ก็คือแบบว่า ดูนะฮะ เราต่างคนก็จะยิงได้แค่ครั้งเดียว ให้คุณยิงก่อนเลยอะ อย่างงี้ฮะ แล้วเขาก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียว แต่ถ้าเราตายแล้ว เขาก็สามารถยิงได้อีกแค่อีกนัดหนึ่ง จนกว่ายังไงอะดูไปเรื่อยๆแล้วกัน อธิบายไม่ถูก ผมยิงไปแล้วอ่ะ ก็คือหมดแล้วนะฮะ ลืมเปลี่ยนมีด อ่ะ ตอนนี้เซิร์ฟก่อน
Headshot.
ก็คือผมไปเข้าที่เหมือนเดิมแล้วก็ใช้กระสุนได้อีกนัดหนึ่ง มาเดี๋ยวเพิ่ง เริ่มเลยเริ่มเลย หมดแล้วครับ ตอนนี้ครับ ตอนนี้ โอ้โห แบบ
Double kill.
จบไปอีกแล้วนะฮะ กล่องวาเลนไทน์ฮะ โอ้โห ยังกิ้งกิ้งกิ้ง มันก็ยังกิ้งอยู่นะฮะ ยิงดิยิงดิแน่จริงอ่ะ เอ้ย หมดแล้ว เอ้ากระสุนเลือดไม่เต็มแล้ว มามามา เอาอีกแล้วนะฮะ มาเริ่มเริ่มเริ่ม
ออกมาตัวตัวดิอย่าหลบ
โอ้ย นี่ไม่ใช่ตัวผมนะฮะ ตัวเพื่อน <laughs> ไปฝั่งนู้นบ้างเลยอานนท์ พร้อมบอก พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
มา ตายไปแล้วฮะ ถ้าเพื่อนกูได้ดูคลิปนี้แบบว่า เอ้ยไม่
เกมฆ่ามึงแน่
เอาเปลี่ยนกฎจ้ะใช้แค่สไนเป็ดก็พอมันจะได้ ไอ้นี่บ้าง
โอเคโอเค
ตอนนี้
อ้าวสไนเป็ดกี่นัดอะ
5 นัด เอ้ยนัดเดียวนัดเดียวเหมือนกัน
นัดเดียวมันจะตายเหรอ
เออไง มันจะได้ มีมีดบุกวางอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ยิงทีเดียวก็ตาย
เออได้ได้
ฆ่าตัวตายเหอะตอนนี้ครับ บินได้ โหตายค่าโหดมาก มาครับสไนเป็ดกัน นัดเดียวฮะ ยิงดิยิงดิ โอ้โหไม่ตายครับ เอ้ย ใจเย็นเพื่อน ไม่ตายเหมือนกันฮะยัง โอ้โคตรเหี้ยเลย โอ้โห ไม่โอ้ป่าดงดิบ โดนฆ่าหมกศพครับ สรุปกูยิงได้กี่ตัวเนี่ย ลงมาดิไปฝั่งโน้น อุ้ยโอ้โหเกือบโดนเด้งครับ เหลือเท่าไหร่ครับ เงียบ เหลือเท่าไหร่
33
โอ้โห โคตรยามเลยฟันโตก็ตายห่าละ ฟันยำครับ <laughs> มา มันสนุกไหมเนี่ย ครับ มาคุณอานนท์ เอาแล้วครับ
ขึ้นมาฆ่าเลย
โอ้โห โคตรเหี้ยเลย โอเค อยู่ไหนวะ อู้ มาเลยคุณอานนท์ อุ้ยเฮ้ยโอ้เกิดโดนแทงตาย โอ้โหโหดโหด เฮ้ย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 จ้าอ่ะ เฮ้ยเอื้อเฮ้ยโอ้โหโดนตุ๋ยโดน กูไม่โดนฟันเลย เฮียอยู่ไหนวะ โอ้โหสยองวิ่งหนีเอ้ย วิ่งทั่วแมปเลยฮะ เออ ตาย ไม่ตาย โอ้โหโอ้โห ไปอยู่ฝั่งนู้นบ้าง ผมจะขอโทษคนเจ้าของตัวนี้ด้วยนะฮะ โทษอย่างสูง <laughs> น่าเอาละฮะยิงดิยิงดิ เอาละครับ โอ้โห เฮ้ยโอ้โห เออ โอ้โห อุ้ยจ้ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหตายครับ
มายืนยิงเส้นเหลืองดีกว่ามา
ยืนยิงฮะ
หยุดเลยเออตรงนั้นแหละ
โอ้โห ตายครับ เย้ชนะแล้วโว้ย เส้นเหลืองเส้นเหลือง เส้นเหลืองนี่ อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหอ้าวยิงไปแล้วฮะ โอ้โห เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โหเนียนหน้ากากกู
Helmet protection.
ซื้อมาแพง เออจะตายแล้วโอ้ ไม่ ตายครับ โอ้ยโยนเล่นแล้ว
อ้าวตายได้ไงเนี่ย
จะทดสอบฮะ เก็บไม่ได้ครับของฝ่ายตรงข้ามเก็บไม่ได้น่าเสียดาย เฮ้ยเลือดกูไม่เต็มอ่ะ ตายละ โอ้โห ไม่เต็มอีกแล้วเว้ย เอาแม่งเลย ขอเลือดด้วย หน้า โอ้โหเหลือหนึ่งครับเฮ้ยอย่าดิเกียน เฮ้ยยังไม่ได้ยิงเลย
Red team win.
ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับผม
เจมเข้ามา